จะรักใครฉันไม่รู้ฉันสนถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะไปทำการสปอยหนังสั้นทั้งสามเรื่องที่เป็นแนวสยองขวัญ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมทั้งสามเรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่าคืนสยองวันหยุดยาว ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเป็นหนังสั้นของทางช่อง บี เดอะสกา เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าบี้ ซึ่งตัวของเขากำลังมาซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ และเขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ซึ่งตัวของผู้ชายคนนั้นกำลังพูดถึงคนที่ลือกันเกี่ยวกับข่าวฆาตกรที่ลอยนวลอยู่แถวนี้ และมีข่าวว่าไล่ฆ่าคนอยู่แถวนี้ด้วย ซึ่งตัวของบี้ได้ฟังเขาก็เริ่มกังวล เพราะเขาต้องอยู่ออฟฟิศคนเดียวในวันหยุดยาวนี้ บี้จึงถามป้าคนขายก๋วยเตี๋ยวไปว่า ป้าครับที่ซอยนี้มีคนโดนฆ่าด้วยหรอ ป้าจึงบอกว่ามีสิ คุณนกซอยสีไง โดนฆ่าตายทั้งครอบครัวเลย ซึ่งตัวของบี้ก็เริ่มกลัวเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ออฟฟิศของ The Scar Film ขณะที่บี้กำลังนั่งเล่นเกมอยู่ ตัวของจีโน่ก็เข้ามาถามบี้ว่าหยุดยาวสี่วันไม่ไปไหนหรอ บี้จึงบอกว่าเขาไม่ได้ไป เขาจะอยู่เฝ้าออฟฟิศให้เอง ซึ่งขณะนั้นตัวของบี้ก็เล่นเกมอยู่ แต่ว่าเขานั้นเล่นแพ้ ทำให้จีโน่นั้นแซวว่าบี้นั้นเล่นไก่มากๆ บี้จึงบอกว่าเขาไม่ได้เล่นไก่ เขาเรียกว่าผู้บริจาคชีวิตให้กับคนบาป หลังจากนั้นตัวของจีโน่ก็ขอตัวกลับไป และบี้ก็นั่งเล่นเกมต่อ หลังจากนั้นตัวของบี้ก็ขึ้นไปนอน ซึ่งขณะนั้นเองก็มีใครบางคนมายืนอยู่ที่ประตูหน้าออฟฟิศ เรื่องราวตามมาที่บี้ หลังจากที่เขานั้นกำลังนอนหลับอยู่ เขาได้ยินเสียงประตูออฟฟิศเปิด เขาจึงเดินออกมาดู และพบว่าประตูออฟฟิศนั้นมันไม่ได้ถูกปิด และคิดว่าอาจจะมีโจรแอบเข้ามาในบ้าน ตัวของบี้จึงเดินออกไป พร้อมกับไม้เบสบอล และเขาก็เดินตามไปยังเสียงก๊อกแก๊กที่ดังออกมาจากห้องห้องหนึ่ง เมื่อเขาเข้าไปแล้วง้างมือกำลังใช้ไม้เบสบอลนั้นฟาดไปที่เสียงนั่น ต้นตอของเสียงนั้นก็หันมาพอดี ซึ่งนั่นเขาก็คือซีนนั่นเอง หนึ่งในสมาชิกของ The Scar Film ซึ่งบี้ก็เกือบที่จะฟาดหัวของซีนไปแล้ว บี้จึงถามซีนไปว่าซีนเข้ามาทำอะไรที่ออฟฟิศนี้ดึกๆ ซีนจึงบอกว่าเขาเข้ามาเอาชุดมาสคอต เพราะว่าเขาจะเอาไปใช้ร่วมงานที่เขากำลังจะไป ซึ่งซีนเขาก็ไม่ได้มาคนเดียว เขามาพร้อมกับฟอร์ด แต่ฟอร์ดนั้นไปเข้าห้องน้ำอยู่ บี้จึงบอกว่าหาของเสร็จแล้วก็ฝากปิดประตูรั้วด้วยนะ แล้วก็ล็อกดีๆหน่อย ซึ่งเรื่องราวก็ตัดมาที่ฟอร์ด เขาได้มาเข้าห้องน้ำ ซึ่งขณะนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนอยู่ด้านนอก และเมื่อฟอร์ดนั้นทำธุระจนเสร็จเรียบร้อย เมื่อเขานั้นเดินออกมาจากห้องน้ำ ก็มีชายคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนตัวตลก และมีเล็บแหลมๆเหมือนเฟรดดี้ครูเกอร์ได้มาจับตัวของฟอร์ดไป ซึ่งเสียงของฟอร์ดก็ร้องลั่น ทำให้ซีนที่กำลังหาของอยู่ จึงเดินออกไปตามฟอร์ด และถามว่าฟอร์ดนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เมื่อเขานั้นเข้าไปในห้องน้ำ ก็พบว่าหน้าของฟอร์ดนั้นฟุบลงไปที่ชักโครก ซีนจึงเข้าไปพยุงตัวของฟอร์ดขึ้นมา ซึ่งก็พบว่าฟอร์ดนั้นสลบอยู่ ซีนจึงรีบวิ่งไปตามหาบี้เพื่อให้บี้นั้นมาช่วย ขณะที่ซีนวิ่งออกไป เขาก็เจอไอ้ตัวตลกนั่นมาจับตัวของเขาไปเรื่องราวตัดกลับมาที่บี้หลังจากที่เขานั้นขึ้นมานอนเขาก็ได้ยินเสียงสุนัขของเขานั้นเห่าทำให้บี้นั้นตื่นกลางดึกอีกครั้งเมื่อบี้ลงมาดูก็พบว่าสุนัขของเขากำลังเห่าไปที่ประตูเพราะประตูนั้นมันยังไม่ได้ถูกปิดและยังเปิดอยู่เหมือนเดิมบี้จึงเดินลงไปข้างล่างเพื่อไปปิดประตูนั่นและโทษว่าซีนคงออกไปและไม่ได้ปิดซึ่งขณะที่บี้เดินลงไปทางหน้าออฟฟิศไอ้ตัวตลกนั่นมันก็ยืนดูบี้อยู่ด้านบนเมื่อบี้นั้นเดินมาถึงประตูเขาก็พบว่ากุญแจประตูนั้นพังหมดเลยบี้จึงบอกว่าจะเปิดอะไรมันแรงขนาดนี้วะก่อนพังหมดแล้วเมื่อบี้นั้นเดินย้อนกลับมาในออฟฟิศเพื่อมานำพวงกุญแจดอกใหม่ไปล็อกประตูออฟฟิศก็พบว่าไอ้ตัวตลกนั่นมันได้หายไปแล้วบี้เขาได้นำกุญแจสำรองอีกชุดหนึ่งมาล็อกอย่างแน่นหนาหลังจากที่บี้นั้นล็อกกุญแจเสร็จเรียบร้อยเขาก็รู้สึกแปลกๆและได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในออฟฟิศบี้จึงเดินเข้ามาในออฟฟิศด้วยความกล้ากลัวและเมื่อเขานั้นเปิดประตูเข้ามาในห้องห้องหนึ่งก็พบว่าฟอร์ดและซีนถูกจับมัดกับเชือกอยู่บี้จึงเข้ามาปลุกทั้งสองคนแล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นซีนจึงบอกไว้ว่าไม่รู้เหมือนกันแต่มันแต่งตัวเป็นตัวตลกไอ้คนที่มันจับมาซึ่งบี้ก็พยายามแก้เชือกที่มันจับมัดกับเก้าอี้เอาไว้ซึ่งขณะนั้นตัวของซีนก็ได้ยินเสียงว่าไอ้ตัวตลกนั่นมันกำลังเดินเข้ามาแล้วซีนจึงบอกให้บี้นั้นหลบไปก่อนเมื่อมันนั้นเดินเข้ามาถึงตัวของบี้ก็หลบเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์และตัวตลกมันก็รู้สึกว่ามีใครแอบเข้ามาที่นี่มันจึงไปเปิดประตูตู้ล็อกเกอร์ดูแต่เมื่อมันเปิดเข้าไปก็พบว่าบี้นั้นไม่ได้อยู่ในตู้ที่จริงแล้วบี้ได้หลบอยู่อีกตู้หนึ่งบี้จึงใช้จังหวะนั้นเปิดประตูตู้ออกมาแล้ววิ่งหนีออกไปข้างนอกไอ้ตัวตลกนี่เมื่อได้ยินเสียงของบี้นั้นเปิดประตูแล้ววิ่งหนีไปมันจึงเดินตามบี้ออกไป และกำลังจะไปจัดการบี้บี้ได้วิ่งมาที่หน้าประตูของออฟฟิศของตัวเองและพยายามนำกุญแจมาปลดล็อกแม่กุญแจแต่เขานั้นก็ล็อกไว้ซะแน่นหนาและกุญแจมันก็มีหลายดอกมากๆซึ่งบี้นั้นก็พยายามเปิดจนสามารถเปิดได้และไอ้ตัวตลกนั่นมันก็วิ่งมาจนเกือบถึงตัวของบี้แล้วแต่บี้ก็สามารถวิ่งหนีออกมาได้แต่เขาก็เกิดสะดุดล้มจนทำให้ไอ้ตัวตลกนั่นมันมาจัดการบี้ได้และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่บี้เขาได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาซึ่งนั่นเป็นเพียงแค่ความฝันของบี้เท่านั้นบี้จึงคิดว่านี่เราเล่นเกมมากจนเกินไปใช่ไหมจนเก็บเอาไปฝันเลยเนี่ยซึ่งขณะที่บี้กำลังมองไปที่หน้าประตูเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆและเขาก็พบกับเงาไอ้ตัวตลกนั่นมันมาปรากฏตัวอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของบี้ซึ่งก็ทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมากและเรื่องราวก็ได้จบลงซึ่งเรื่องราวก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผมในคืนวันหยุดก็มีฆาตกรโรคจิตเนี่ยหลุดออกมาซึ่งก็มีการฆ่ายกครัวกันเกิดขึ้นและมันก็ได้มาจนถึงออฟฟิศของบี้เดอะสกานะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ความฝันของบี้เท่านั้นเมื่อเขาได้ตื่นมาก็พบว่าเขานั้นเพียงแค่ฝันไปแต่เมื่อบี้ได้หันไปที่ประตูห้องนอนของตัวเองก็พบว่าไอ้ฆาตกรนั้น มันมาอยู่ที่หน้าประตูห้องของบี้จริงๆ ซึ่งเรื่องราวที่บี้ฝันไปเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ที่จริงไอ้ฆาตกรนี้มันมีตัวตนจริงๆนะครับ และเรื่องที่สองมีชื่อเรื่องว่า A8 SHOT FILM SERIES เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าแบร์ ซึ่งตัวของแบร์นั้นได้มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขามาเพียงแค่คนเดียว เมื่อแบร์นั้นเกิดรู้สึกเหงาขึ้นมา เขาจึงหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอปหาคู่ เพื่อต้องการหาใครสักคนมาคุยกับเขา และมานั่งดื่มกับเขาในคืนนี้ ซึ่งขณะนั้นตัวของเขาก็ได้เลื่อนดูคนที่เล่นแอปนี้ด้วยกัน และคนที่เขาต้องการจะ match ด้วย ซึ่งตัวของแบร์นั้น เขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวและแต่งหน้าอย่างสะสวย เหมือนกำลังจะไปงานอะไรบางอย่าง ซึ่งเธอได้ตั้งชื่อ account ว่า Gone Girl เธอมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า และเธอก็ได้ตั้ง status ไว้ว่า อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมอย่างเคย ซึ่งแบร์นั้นถูกใจเธอเป็นอย่างมาก เขาจึงกด match ไปหาเธอ และรอว่าตัวของ Gone Girl นี้ เธอจะกด match ให้กับแบร์ไหม ซึ่งเธอนั้นก็กด match ให้กับแบร์ทำให้ทั้งสองคนนั้นได้เริ่มสนทนากัน แบร์ได้ส่งใบหน้ายิ้มไปให้กับเธอ ซึ่งเธอก็ส่งใบหน้ายิ้มมาให้กับแบร์ด้วยเช่นเดียวกัน แบร์จึงถามไปว่ารูปโปรไฟล์หลอกปะเนี่ย เพราะการที่เล่นแอปหาคู่มีเปอร์เซ็นต์สูง ที่คนอาจจะไม่ได้ใช้รูปจริงๆ ตัวของ Gone Girl จึงตอบกลับมาว่า บ้า เราไม่เคยหลอกใคร แบร์จึงบอกว่าไม่รู้ดิ คนสมัยนี้ชอบหลอกกันจะตาย เธอจึงตอบกลับมาว่า พูดงี้แสดงว่าอกหักมาละสิ แบร์จึงบอกว่าเฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ ซึ่งแบร์เขาก็เริ่มงงแล้ว ว่าทำไมเธอถึงรู้ว่าแบร์นั้นเพิ่งอกหักมา ซึ่งขณะนั้นตัวของพนักงานเสิร์ฟก็ได้นำเครื่องดื่มที่แบร์นั้นสั่งมาให้กับแบร์ และหญิงสาวก็ตอบกลับมาว่า ก็เห็นปกติมากับแฟนไม่ใช่หรอ แหม on the rock เลยหรอ ท่าทางจะเศร้าจัด เห็นปกติกินแต่เบียร์ดำ ซึ่งตัวของแบร์นั้นก็เริ่มสงสัยว่าเธอรู้ได้ไง ว่าเขานั้นกินอะไร และเคยกินอะไร เขาจึงมองไปรอบๆร้าน ซึ่งก็เห็นว่ามีลูกค้าผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์เพียงแค่คนเดียว ส่วนตรงโต๊ะนั่งก็ไม่มีใครเลย มีเพียงแค่โต๊ะของแบร์คนเดียวเท่านั้น แบร์เขาจึงถามกลับไปว่า คุณอยู่แถวนี้เหรอ เธอจึงตอบกลับมาว่า เราอยู่ที่โต๊ะ เอ แปด ซึ่งเมื่อแบร์มองไปที่โต๊ะ เอ แปด เขาก็พบว่าโต๊ะนั้นมันไม่มีใครเลย แบร์เขาจึงเริ่มตกใจ เขาจึงถามกับผู้หญิงคนนี้ไปว่า มุกไรเนี่ย ไม่ตลกเลยนะ ซึ่งขณะนั้นนักร้องประจำร้าน เธอก็ได้ขึ้นมาและกำลังจะทำการร้องเพลง และเธอก็ได้พูดกล่าว ก่อนที่เธอจะร้องเพลงว่า เพลงต่อไปขอมอบให้กับลูกค้าประจำที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะ เอ แปด และเสียดายกับการจากไปของเธอ เพราะว่าต่อจากนี้เธอคงไม่ได้มาที่นี่อีกแล้ว หลังจากนั้นพนักงานเสิร์ฟก็ได้นำรูปของเธอมาตั้งอยู่ที่โต๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้เธอได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้แบร์นั้นตกใจเป็นอย่างมาก และเมื่อเขานั้นก้มลงมองที่แชท ก็พบว่าตัวของ Gone Girl เธอได้พิมพ์มาว่า เสียดาย มานั่งร้านเดียวกันทุกวันแท้ๆ เพิ่งจะได้มาคุยกันวันนี้ วันที่สายไปแล้ว ซึ่งตัวของนักร้องก็ได้เริ่มร้องเพลงขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเพลงที่เศร้าปะปนกับความหลอนไปด้วย ซึ่งตัวของเธอก็ยังแชทมาหาแบร์ไม่ยอมหยุด และบอกว่านั่งคนเดียวเหงาเนาะว่าไหม มานั่งด้วยกันสิแบร์จึงมองไปที่โต๊ะของเธออีกครั้งแต่ก็ยังไม่พบใครเหมือนเดิมเขาเริ่มรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้นตัวของเธอจึงถามว่าไม่เห็นรุกเก่งเหมือนในแชทเลยงั้นเราไปหานะซึ่งใบหน้าของแบร์เริ่มแสดงสีหน้าที่หวาดกลัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าณตอนนี้จู่ๆเทียนที่ตั้งอยู่ตรงโต๊ะ เอ แปด มันก็ได้ดับลงไม่เพียงแค่นั้นเทียนมันได้ไล่ดับมาตั้งแต่โต๊ะ เอ แปด จนไล่มาจนถึงโต๊ะของแบร์ซึ่งแบร์เขาก็ตกใจแบบสุดขีดเขาจึงหยิบมือถือของเขาขึ้นมาแล้วก็กดถ่ายรูปเขาคงคิดว่ามือถือมันอาจจะถ่ายติดวิญญาณก็เป็นได้เมื่อเขานั้นมองรูปที่เขานั้นถ่ายก็พบว่าดวงวิญญาณของกอนเกิลมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเขาและชูสองนิ้วให้กับแบร์ด้วยซึ่งเมื่อแบร์นั้นนำโทรศัพท์ของเขาลงก็พบว่าไม่มีใครเลยอยู่ตรงหน้าของเขาซึ่งแน่นอนว่าดวงวิญญาณของกอนเกิลได้ยืนอยู่ตรงหน้าของแบร์นั่นเองแบร์จึงยกโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งและดูเพื่อความแน่ใจว่าเขานั้นตาฝาดหรือเปล่าแต่เมื่อเขานั้นดูไปที่โทรศัพท์ก็พบว่ามันเป็นรูปของกอนเกิลจริงๆและหนังสั้น A8 Short Film Series ก็ได้จบลงเหมือนเดิมนะครับผมหนังสั้นเรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับลูกค้าประจำที่นั่งตรงโต๊ะ เอ แปด เธอได้ตายไปแล้วซึ่งก็ทำให้ตัวของแบร์เขาได้รู้ว่าที่เขากำลังคุยอยู่นั่นก็คือวิญญาณของกอนเกิลนั่นเองเทียนมันค่อยๆดับมาซึ่งนั่นเป็นสัญญาณว่าตัวของกอนเกิลกำลังเดินมาถึงโต๊ะของเขาแล้วนั่นเองซึ่งเรื่องราวก็ได้ตัดจบนะครับผมให้เราได้คิดไปเองว่าต่อจากนี้ตัวของแบร์เขาจะวิ่งหนีออกจากนอกร้านไปเลยไหมหรือเขาจะต้องนั่งคุยกับดวงวิญญาณของกอนเกิลผู้ชมก็ลองเดาเองนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนเรื่องสุดท้ายผมขอหยิบยก เอ็ม วี เพลง เจ็ดศูนย์สี่ ของดาจิมนะครับผมซึ่งเป็นเพลงที่เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์จริงของแรปเปอร์ดาจิมนะครับผมซึ่งเป็นเพลงที่เก่ามากๆแล้วแต่ว่าผมอยากหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังและนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวใน เอ็ม วี ซึ่งเรื่องราวใน เอ็ม วี มันจะแตกต่างจากในตัวเนื้อเพลงนิดหน่อยนะครับผมเราจะมาทำการวิเคราะห์ เอ็ม วี แล้วก็สปอยไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งผมจะไม่อิงจากเนื้อเพลงมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมอยากจะนำเรื่องราวของ เอ็ม วี เนี่ยมาเล่ามากกว่านะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ดาจิมซึ่งเขานั้นเป็นแรปเปอร์ดังในยุคหนึ่งวันนั้นตัวของดาจิมเขาได้เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อยและเขาก็ตัดสินใจไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งคอนเสิร์ตที่เขาไปเล่นนั้นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรและเขาก็ได้เจอกับโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากๆและที่น่ากลัวไปกว่านั้นมันอยู่ไม่ห่างจากวัดร้างสักเท่าไหร่ตัวของดาจิมเขาได้เข้ามาแล้วก็เจอกับพนักงานที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์เขาจึงเปิดห้องห้องหนึ่งและกล่าวว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะเช็คเอาท์กลับกรุงเทพทันทีหลังจากที่เขานั้นได้ห้องเขาก็ได้เดินสวนกับพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งซึ่งเขานั้นถือถาดอะไรมาบางอย่างและตัวของดาจิมที่เดินไม่ได้ดูก็ไปชนกับพนักงานคนนั้นจนทำให้ข้าวของเขานั้นหล่นลงกับพื้นซึ่งพนักงานเสิร์ฟก็ได้หันมามองที่ดาจิมแต่ดาจิมนั้นก็ไม่ได้สนใจ เขาได้เดินขึ้นไปที่ชั้นบน แล้วก็พบว่าที่นี่ได้ถูกตกแต่งไปด้วยรูปเก่าโบราณ ซึ่งก็เป็นรูปที่หลอนมากๆ เมื่อเขานั้นกดเข้ามาในลิฟต์ก็ทำให้เราได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนอกลิฟต์ซึ่งสามารถมองเห็นผ่านตรงช่องลิฟต์เท่านั้น แต่ตัวของดาจิมนั้นก็ไม่ได้สังเกตจนไม่ได้เห็นเธอ เพราะว่าตัวของเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆในลิฟต์เขาจึงรีบกดขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดอย่างด่วนจีหลังจากนั้นตัวของดาจิมก็ขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดขณะที่เขากำลังมุ่งตรงไปที่ห้องของเขา เขาก็ได้เดินสวนกับพนักงานทำความสะอาด ซึ่งตัวของพนักงานนั้นเขาก็ได้หันกลับมามองที่ดาจิมเหมือนมีอะไรบางอย่าง หรือเขาจะรู้ว่าที่นี่มันเคยเกิดอะไรขึ้น และตัวของดาจิมก็ได้เดินมาที่ห้อง เจ็ดศูนย์สี่ ซึ่งเป็นห้องที่เขาต้องนอนในคืนนี้นั่นเอง หลังจากนั้นตัวของเขาก็เข้าไปอาบน้ำแล้วก็มาปิดไฟเพื่อทำการจะเข้านอน แต่เมื่อเขานั้นหลับไป เขากลับฝันเรื่องแปลกประหลาด ซึ่งในความฝันของดาจินก็มีเลือดไหลที่ผนังกำแพงห้องน้ำ แล้วก็มีหญิงสาวผมยาวมายืนแต่งหน้าที่กระจกตรงปลายเตียงที่ดาจิมนั้นนอนอยู่ และเสียงหยดน้ำตรงก๊อกน้ำก็ทำให้ดาจิมนั้นสะดุ้งตื่น ซึ่งไม่เพียงแค่นั้น จู่ๆฝักบัวมันก็ถูกเปิดเอง ทำให้ดาจิมนั้นลุกขึ้นมา เพื่อต้องการจะไปพิสูจน์ว่าใครกันนะที่อยู่ในห้องน้ำนั่น แต่เมื่อเขานั้นเข้าไปในห้องน้ำเขาก็พบว่าในห้องน้ำนั้นมันไม่มีใครเลย ซึ่งณขณะนั้นเป็นเวลาตีสามแล้ว ดาจิมเขาจึงคิดว่าเขานั้นหูฝาด เขาจึงรีบเข้าไปนอน และก็คลุมโปง และหวังว่าจะให้มันเช้าเร็วๆ แต่จู่ๆตัวของดาจิมเขาก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆ ซึ่งเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกลิ่นซากสัตว์ตาย เมื่อเขานั้นลืมตาขึ้นมา เขาก็พบว่ามีหญิงสาวผมยาวมายืนอยู่ที่นอกหน้าต่างของเขา ซึ่งที่จริงแล้วตรงนอกหน้าต่างนั้นไม่มีระเบียง และหญิงสาวคนนี้เธอมาลอยผ่านหน้าต่างของดาจิมไปได้อย่างไร แต่จู่ๆตัวของดาจิมเขาก็พบว่าหญิงสาวคนนั้นมาปรากฏตัวในห้องของเขา และมานั่งอยู่ใกล้ๆตัวของเขาเลย ดาจิมจึงยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาเพื่อพนมมือและสวดมนต์หวังว่าจะไล่เธอให้ไปไกลๆ แต่ตัวของเธอนั้นหนักยิ่งกว่าเดิม โดยการที่มานั่งอยู่ตรงหน้าของดาจิมอีกครั้ง ซึ่งเขาก็พบว่าตัวของเธอนั้นมีเบ้าตาที่ลึกโบ ดาจิมทำอะไรไม่ได้ เขาทำได้เพียงแค่สวดมนต์หลังจากนั้นตัวของดาจิมเขาจึงตัดสินใจออกจากโรงแรมนี้ในคืนนี้เลย และเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่าในตอนที่ดาจิมนั้นเขาเดินสวนกับพนักงานทำความสะอาด รถเข็นที่พนักงานทำความสะอาดนั้นเข็นไป เขาไม่ได้เข็นกองผ้าแต่อย่างใด สิ่งที่เขาเข็นนั้นคือศพของใครบางคนที่มือของเธอนั้นโผล่ออกมา และมาแตะตัวของดาจิมพอดี ซึ่งที่จริงหญิงสาวคนนี้ เธอถูกฆาตกรรมที่โรงแรมแห่งนี้ ด้วยฝีมือของเด็กเสิร์ฟนั่นเอง ซึ่งในตอนที่ดาจิมนั้นชนกับเด็กเสิร์ฟและข้าวของนั้นตกร่วงกระจาย มันก็มีมีดที่เปื้อนไปด้วยเลือดร่วงหล่นมาด้วย หลังจากนั้นตัวของดาจิมเขาก็เดินออกมาจากโรงแรม และตรงไปที่รถของเขา เพื่อจะขับรถออกไปจากที่นี่ในคืนนี้ ซึ่งขณะนั้นตัวของเขาก็สังเกตเห็นว่าดวงของวิญญาณหญิงสาวได้มาปรากฏตัวที่เบาะด้านหลังของเขา ซึ่งก็ทำให้ดาจิมนั้นตกใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเขานั้นหันกลับมาข้างหน้า เขาก็พบว่าไอเด็กเสิร์ฟนั่นมันมายืนอยู่ตรงหน้ารถของดาจิม และมันก็ถือมีดมาด้วย ซึ่งดาจิมก็ไม่ทันได้เหยียบเบรกและก็ชนเข้าไปอย่างจัง ซึ่งในตอนท้ายของ เอ็ม วี ก็ได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยเสียงโครมครามและตัวของ เอ็ม วี นั้นก็จบลงซึ่งที่จริงแล้วนะครับผมเรื่อง เจ็ดศูนย์สี่ นี้นะครับถ้าใครได้ฟังตรงบทเพลงแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของดาจิมนั้นเขาได้เล่ามาสุดจนถึงตอนที่เขาสวดมนต์ตอนที่หญิงสาวนั้นอยู่ในโรงแรมนะครับแต่เขาไม่ได้เล่าต่อว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันคืออะไรซึ่งในเพลงเนี่ยได้ทิ้งท้ายไว้แค่นั้นแต่ในตัว เอ็ม วี จะได้เฉลยให้เราได้เห็นว่าที่จริงแล้วหญิงสาวคนนั้นเนี่ยได้ตายไปเพราะพนักงานเสิร์ฟที่เป็นคนฆาตกรรมและร่วมด้วยกับพนักงานทำความสะอาดด้วยนะครับผมในตอนท้ายที่ดาจิมเนี่ยกำลังจะหนีดวงวิญญาณของหญิงสาวเนี่ยยังคงตามติดดาจิมอยู่ซึ่งเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือจากดาจิมก็เป็นได้แต่ตัวของดาจิมเนี่ยเขาก็ได้เจอกับเด็กเสิร์ฟที่เป็นฆาตกรที่มาขวางรถของเขาเอาไว้ซึ่งในตอนท้ายก็มีเสียงโครมนะครับซึ่งดาจิมก็น่าจะชนไปจังๆนะครับผมเหมือนเดิมครับเรื่องราวต่อจากนี้ก็ไปเดากันเองนะครับผมซึ่งเรื่องราวในบทเพลงนะครับผมเป็นเหตุการณ์จริงที่แรปเปอร์หนุ่มดาจิมเนี่ยได้ไปเจอมากับตัวนะครับแต่ใน เอ็ม วี เนี่ยอาจจะมีการถูกถ่ายทอดออกมาให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับสามหนังสั้นที่ผมหยิบยกมาสปอยให้ทุกคนได้ฟังเป็นแนวสยองขวัญนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ